พี่บอยไม่ได้บอกว่าดาราช่อง 7 ไม่มีความสามารถมันพิสูจน์เห็นแล้วว่าดาราช่อง 7 เขาก็มีความสามารถแบบของเขาแต่ทีนี้เนี่ยการหลอมรวมระหว่างนักแสดงที่เกิดจากช่อง 7 ถ่ายละครมาแบบช่อง 7 วิธีการเล่าเรื่องวิธีการเล่น eye contact อารมณ์เล่นแบบช่อง 7 เมื่อมาอยู่ช่องวันเนี่ยมักจะต้องปรับตัวพอสมควรที่ไปคุยกับดาราหลายๆคนที่ย้ายจากช่อง 7 มาอยู่ช่องวันในฐานะที่เคยทำงานที่ช่องวันเนี่ยดาราหลายคนก็เอ่ยปากนะคะว่ามันไม่เหมือนเดิมจริงๆหนูต้องปรับตัวเยอะผมต้องปรับตัวเยอะพี่ไม่ได้บอกว่าดีหรือแย่กว่าเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องเผชิญอยู่ข้างหน้าและรอมุกดากับเข้มหัสวีอยู่นั่นก็คือการปรับตัวในการเล่นในการแสดงเพราะจังหวะ eye contact อารมณ์ของช่องวันกับช่อง 7 มันต่างกันลักษณะการทำงานมันต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันชัดๆก็คือจากนี้ไปเข้มหัสวีและมุกดาอยู่ในจุดที่ต้องพิสูจน์และปรับตัวเองพิสูจน์ว่าจากนี้ไปเนี่ยเมื่อเปลี่ยนน้ำปลาตัวเดิมจะว่ายคล่องเหมือนเดิมหรือเปล่า เมื่อเปลี่ยนบรรยากาศสีสันการทำงานจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่าพี่บอยเชื่อว่านี่คือความท้าทายนี่คือโอกาสที่ท้าทายที่สุดของเข้มหัสวีและท้าทายที่สุดของมุกดา